The LETTER Post Service ลงทุนเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คืนทุนไว กำไรดี ได้รับอุปกรณ์มากสุดถึง สิบเอ็ด รายการ และที่สำคัญไม่มีต่อสัญญา ค่ารายเดือน รายวัน หรือว่ารายปี ส่วนแบ่งรายได้สูงสูง ไม่บังคับยอด แถมยังกำไรเยอะ มีทีมงานแอดมิน service ดูแล สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีวันหยุด และสิ่งที่คุณจะได้รับจาก The LETTER Post Service มีอะไรบ้าง หนึ่ง ราคาค่าส่งพัสดุเริ่มต้นเพียงหลักสิบ ส่งด่วนทั่วไทย สอง ขนส่งชั้นนำที่รวบรวมไว้ในร้านเดียว สาม มีรถเข้ารับพัสดุถึงที่หน้าบ้านทุกวัน ไม่มีวันหยุด และที่สำคัญรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม และสุดท้ายมีบริการประกันคุ้มครองพัสดุ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย แฟรนไชส์ The Letter Post Service ร้านสารพัดบริการค่ะ